คือที่ผมเห็นผมนั่งเศร้าอย่างเงี้ยคือ ไอ้กล่องนี้มันเกลือไง แล้วเราจะมารีวิวฮะอยู่ในรายการรีวิวการ์ดโตะอะก็ จะมารีวิวการ์ดที่เราเปิดได้จากกล่องนี้กันฮะโอ้โหเดี๋ยวผมจะเศร้าไปไหนเนี่ยคลิปไม่สนุกนะ ก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการรีวิวการ์ดโตะนะครับก็ จะเป็นรายการที่ผมจะมานั่งเออรีวิวการ์ดนารูโตะที่เรา ได้มาจากกล่องล่าสุดที่เราเปิดไปเนี่ย ก็เป็น เอ่อคลิปเปิดการ์ดโตะ อี พี ที่สี่กับ อี พี ที่ห้านะครับผมก็แต่ใครอยากตามดูก็ย้อนไปดูได้ครับ ก็โอ้โหเอาจริงนะเนี่ยความดูความหนามาดิเอาจริงอ่ะนี่ขึ้นย้ำนะว่านี่ขึ้นกล่องที่สองย้ำนะกล่องเขียวกล่องที่สองอ่ะ คือแค่กล่องที่สองมันควรจะหนากว่านี้สักประมาณเนี้ยเออ แต่แบบว่าไอเนี้ย มันหนาประมาณเนี้ยถือว่าเกลือนะ คือนอกจากไม่ได้นารูโตะ art ไม่ซ้ำสักใบแล้ว ซี พี ได้ตัวประกอบแล้ว ยู อาร์ ยังซ้ำอีก นี่น่าจะเป็นกล่องที่ผมว่าเกลือที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ โอเคเพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดกันที่ใบแรกครับผม waifu ผมเองครับเออฮิวงาฮินาตะครับผม ก็เมียนารูโตะนั่นเองครับก็เป็น เอส อาร์ ที่ผมว่าก็สวยดีนะเออถ้าโพสอะไรก็จัดมาเท่ดีนะฮะ เป็น เอส อาร์ ที่ก็ชอบอะเออชอบน่ารักดีนะ อ่าแล้วใบต่อมาก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเขาฮะเอออิโดสุกะคิบะนั่นเอง ก็เป็นการระดับ เอส เอส อาร์ เลยซึ่ง art นี้ art มันซ้ำกับกล่องแดงที่ผมเคยเปิดไว้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้อะ เออมัน art ซ้ำแต่ว่าไอ้ที่ซ้ำมาเป็นการระดับ R ซึ่งการระดับ R จะไม่มีเอฟเฟกต์ทองทองและอากามรู้จะไม่มีอยู่ในการ์ดนะครับผม อ่าแล้วใบต่อมาอันนี้เป็นเนจินะครับผมเป็นระดับ เอส อาร์ ก็กำลังใช้ท่วงท่าอะไรของเขาอยู่เลยนะฮะเออรู้สึกจะมวยอ่อนแปดทิศแล้วมั้งเออน่าจะใช่นะ ก็เป็น เอส อาร์ ธรรมดาเลยนะของเนจิไปต่อมาอันนี้เป็นเทนเทน ก็ใบนี้ art น่ารักมากนะเอฟเทนเทนนี่เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆเป็น waifu เบอร์สองแล้วกันนะเออที่หน้าตาเป็นเบอร์หนึ่งเทนเทนก็เบอร์สองแล้วกันเออเอฟเฟกต์แดงๆก็โอ้สวยดีนะเออน่ารักดี ใบต่อมาก็ทีมเขาเหมือนกันครับล็อกลีครับผมหมายกำลังเมาเลยนะเป็นการแบบ เอส อาร์ นะของของล็อกลีนะครับผมก็นี่น่าจะตอนสู้กับเออคิมิมาโร่มั้งเออ กำลังเมาเหมือนจะมีฉากเดียวในเรื่องเลยมั้งเออที่มันเมาเนี่ย เออแล้วก็ออกมาเป็นล็อกลีเหมือนกันฮะอันนี้เป็นล็อกลีแบบ เอส อาร์ ฮะในภาคเออชิบุเดนแล้วนะฮะก็ใส่เสื้อจูนินแล้วนะฮะ อ่าใบต่อมาอันนี้เป็นอิโนะนะครับผมก็เป็นอิโนะแบบ อาร์ ธรรมดากำลังยืนแหงนหน้ามองฟ้านะฮะ เอาไปต่อมาอันนี้เป็นอาซึมะนะครับผม ก็เป็นหนึ่งตัวละครนึงนะที่การหาค่อนข้างยากอยู่นะ เออเปิดมา สามสี่ กล่องเนี่ยไม่ได้ดิไม่น่าใช่ สามสี่ กล่องเกือบจะห้ากล่องแล้วมึงเนี่ยเออผมเพิ่งได้ใบที่สองของมันเลยเองนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่หายากน่าจะลองจากชิโนะหรือมั้งโหชิโนะอันนั้นคือเปิดมาสี่ห้ากล่องผมได้ใบเดียวเองเนี่ย อ่าแล้วใบต่อมาครับผมอันนี้เป็นฮาชิรามะครับโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่ง ก็เป็นการ์ดแบบ เอส อาร์ นั่นก็ธรรมดาเลยก็กำลังเก๊กท่าอะไรของเขาอยู่มีเอฟเฟกต์ไฟไฟก็เท่ดี ใบต่อมาอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ เลยซึ่ง เอส เอส อาร์ วันนี้ art มันซ้ำกับกล่องแดงเหมือนกันนะฮะแต่ก็เป็นการ์ดระดับ R ธรรมดาที่ที่ได้ซ้ำนะ เออมันก็แตกต่างกันชัดเจนนะเดี๋ยวไปดูกันในแฟ้มดีกว่าว่าเป็นไง อ่าอันนี้เป็นการ์ดอาระครับก็เป็นการ์ด เอส อาร์ นี่ก็เป็นการ์ดอาระสมัยเด็กๆเลยไอ้น่าจะตอนไปช่วยล็อกลีมั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะตอนไปช่วยล็อกลีชุดเนี้ย ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าไอเอฟเฟกต์ม่วงๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการะตรงไหนวะฮะการะไม่เคยมีเอฟเฟกต์ม่วงๆนะมีแต่ทรายอะมันควรจะเป็นทรายหรือเปล่าเพื่อนฮะมี หลุด คิว ซี หรือไงไม่ทราบ อ่าแล้วใบต่อมาอันนี้เป็นเทมารินะครับผมซึ่ง art นี้ก็ซ้ำ มันซ้ำจากมันซ้ำจากกล่องเหลืองอะเออกล่องเหลืองอะที่มันเป็น การ์ดที่ผมเคยบอกว่าเกลือ นะครับผมเป็นคือกล่องเหลืองอะมันจะแตกต่างกันชัดเจนนะไม่มีเอฟเฟกต์ตรงนี้แล้วก็เหมือนจะซูมเข้านิดนึงมั้งเดี๋ยวดูในแฟ้มดีกว่าว่ามันเป็นไง อ่าแล้วไปต่อมาอันนี้เป็นโจจูโร่นะครับจากหมู่บ้านคิรินะครับเป็นมือซ้ายหรือมือขวาของเออคุณป้าเมย์ที่เป็นมิสึคาเงะนะอ่าอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ เลยก็ก็เท่ดีนะเออเท่ดีเท่ดีเป็นตัวละครนะที่เผลอมาโผล่มาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมไม่เคยได้เขามาเลยนะไอเนี่ยเออใบต่อมาดีกว่า อันนี้เป็นอิทาจิ ซึ่งนี่เป็น เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งใบที่สวยมากๆผมชอบมากๆเลยนะสำหรับ เอส เอส อาร์ ใบนี้นะ คือเมื่อเอฟเฟกต์ของทองอาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไรมากเนี่ยมีแค่ตรงแขนแล้วก็ตรงดาบเล็กๆน้อยๆอ่ะ คือแบบโอ้โหแบบแบบภาพพื้นหลังแบบดูสเกลตัวมันเห็นตัวชัดมากอ่ะแล้วมันแบบโทนครึ่งตัวอ่ะเออมาเลยเท่อ่ะเออมันเป็นการที่เท่มากๆอ่ะคือไอ้ใบเนี้ยมึงเอามาแทน ยู อาร์ ที่ได้ซ้ำไปเลยไป อ่ะแล้วใบต่อมาอันนี้เป็นซาโซรินะครับผมเป็นการ์ด R ธรรมดานะนี่ก็เป็นซาโซริ เออเพราะว่า R นี้หน้ามาดูเหมือนผู้หญิงมากเลยนะดูดิ เนี่ยเออหน้ามาดูสวยอะไม่ไม่เหมือนผู้ชายเลยอะ แล้วไปต่อมาอันนี้เป็น เอส อาร์ ฮิดัน ซึ่งแบบกูถามจริงนี่ เอส อาร์ เหรอวะเนี่ยฮะ ถึงในคลิปผมจะชมมันว่าสวยนะแต่คือถามว่ามันสวยไหมมันสวย แต่แบบว่าพอมาดูอีกทีนึงอะแบบโอเอฟเฟกต์มันไม่ได้เวอร์วังอะไรมากไงมันก็ เออก็เออช่างแม่ง อ่าแต่อันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงยอมรับเนี่ย อันนี้คือท่วงท่าอะไรมันมาแบบเออโคตรเท่อะแล้วมันแบบเนี่ยเอฟเฟกต์แต่การจัดฉากอะไรมาดูสว่างดิผมชอบการ์ดโทนนี้อยู่แล้วไงเออแล้วพอมาเป็นฮิดันเนี่ยเออมันเท่อะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนึงนะที่หาค่อนข้างยากนะโผล่มาแค่ สามสี่ ใบเองเนี่ย มาใบต่อมาอันนี้เป็นซุยซึ ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆนะ ผมชอบ character มันนะมันยียวนกวนตีนแล้วมันก็แบบเนี่ยเอาจริงผมว่าเป็นตัวละครอีกตัวนึงที่หล่อเหมือนกันนะเออไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามันแต่มันหล่อใช้ได้อะผมชอบ character มันนะเออแล้ว เอส อาร์ มันก็สวยด้วย ไปต่อมาอันนี้ ซี พี ซึ่งไอ ซี พี เนี้ยมันควรจะเป็นไฮไลท์ แต่ที่มันไม่ไฮไลท์ขนาดนั้นเพราะว่า ซี พี ตัวเนี้ยมันได้ตัวประกอบไง แล้วผมก็พูดหลายรอบไปด้วยไอประเด็นเนี้ย โอ้โห เป็นของผมว่ามันช้ำใจคือที่ผมเคยเจอมาเลยเนี่ย ไม่ได้ตัวละครหลักจากทีมเจ็ดสักตัว นารูโตะ ซาสึเกะ ซากุระ คากาชิ ไม่ได้สักตัว ซี พี ได้ตัวประกอบ ยู อาร์ ยังมาซ้ำ โอ้ my god ดวงมันเป็นอะไรวะเนี่ย อ่า อันนี้เป็น เอส อาร์ เป็นสถิตล่างห้าหางด้วยชื่อฮานมั้ง เออ ชื่อฮานนะครับก็หมู่บ้านจากอีน่าจะหมู่บ้านอีวะนะเนี่ย กลับมาหน้าหากเป็นหมู่บ้านอีวะ ก็หมดแล้วมั้ง เออ หมดแล้วฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันในแฟ้มเลยดีกว่าว่ามันเป็นไงนะ เพราะฉะนั้นผมผมได้เอาการ์ดทั้งหมดนะมาใส่แฟ้มไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ มาดูกันเลยดีกว่า นี่ แฟ้มเราก็นี่ครับเป็น Death Note ฮะเท่ๆอย่างนี้เลย เปิดมาหน้าแรกก็เป็นบัตรประชาชนนารูโตะไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเก็บไว้เนี่ยแหละเฮ้ย เปิดมาหน้าแรกครับ ลูกรักผมเองครับนารูโตะนะครับผมก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ก็ดูกันคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่ากล่องนี้เราไม่ได้เพิ่มมาสักใบเลยนะฮะนี่ นี่ลูกรักแน่นอน แต่ละใบก็เท่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ เออยกเว้นในใบนี้แล้วกันใบนี้ <laughs> ไม่เท่เลย ไปนะมาครับ นี่ หน้านี้เป็นของพระรองของเรื่องครับซาสึเกะนั่นเอง นะผมก็มาดูกันทีละใบเลยฮะ มี เอส เอส อาร์ สองใบ มี เอส อาร์ ที่ยังกับ ยู อาร์ แล้วก็มี เอส อาร์ หนึ่งใบนะ มี R R R โหซาสึเกะนี่การ์ด R เยอะมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ข้ามหน้า อ่าอันนี้ซากุระนะครับผมมากับการ์ด ดี อาร์ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะฮะในคลิปรีวิวการ์ดนะ แล้วก็มี R สามใบ คือซากุระไม่มีแบบ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ สักใบเลย เออ เป็นตัวละครหลักที่น่าสงสารมากเลยนะ แล้วก็มีอาจารย์คากาชิ มี เอส เอส อาร์ เอส อาร์ R แล้วก็มี R นะครับผม แล้วก็มีหัวหน้ายามาโตะ อ่า แล้วหน้านี้ก็เป็นฮินาตะ เปิดมาด้วย เอส อาร์ เลยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด R นะฮะ นี่ มีคิบะด้วยนะ มี เอส เอส อาร์ สองใบ มี เอส อาร์ R แล้วก็ R เนี่ยแหละ ที่ผมบอกว่า R มันเหมือนกันเนี่ยสังเกตไหมฮะ ตัว R จะไม่มีเอฟเฟกต์ทองทองเหมือน เอส เอส อาร์ แต่ เอส เอส อาร์ จะมีเอฟเฟกต์ทองทอง แล้วก็มีเนี่ยอากามารุอยู่ตรงนี้ ซึ่ง R จะไม่มีนะฮะ แล้วก็มี R หนึ่งใบ สองใบ แล้วก็มีชิโนะนะครับผม การ์ดนี้หาโคตรยากเลย อยากได้เพิ่มเหมือนกันนะ เออ เป็นตัวละครที่ผมชอบเหมือนกันนะ แต่การ์ดมันน้อยมากเลยอะ แล้วก็มีอาจารย์คุเรนายนะนี่สีใบตรงนี้ อ่า แล้วด้านนี้เป็นทีมของเนจิกันบ้าง นี่ก็เปิดที่ เอส เอส อาร์ เลยนะครับ แล้วก็มี เอส อาร์ เอส อาร์ โอ้โห ทำไปเล่นไปนะเนจิที่การ์ดเยอะเหมือนกันนะฮะ เนี่ยคือจำนวนการ์ดของมันอะเท่ากับนารูโตะกับซาสึเกะเป๊ะๆเลยนะ จำนวนการ์ดมันอะ แล้วก็มีเทนเทนอ่ะนี่เทนเทนเพิ่มมาแค่ใบเดียวคือตัว เอส อาร์ ใบนี้นะครับผม นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะ ล็อกลีเพิ่มมาสองใบคือตัวนี้ แล้วก็หน้านี้นะผมก็ล็อกดีเหมือนกัน แล้วก็มีอาจารย์ไกตรงนี้เนาะ เปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นทีมอิโนะชิกาโจครับทีมสุดท้ายนั่นเองฮะ บางที่ชิกามารุ เอส เอส อาร์ เลย แล้วก็มี อาร์ สามใบ มีอิโนะ เอส อาร์ นะผม อ่าใบนี้เราเราได้มาใหม่ มีโจจิด้วย มีอาซึมะ แล้วก็อาซึมะอีกใบหนึ่ง ซึ่งหน้านี้เนี่ยเป็นของเอ่อผู้ใหญ่ในโคโนฮะทั้งหลายนะครับ มาดูทีละใบกันเลยดีกว่า นี่ ยู อาร์ สองใบตรงนี้นะผมซึ่ง <laughs> ผมยังเจ็บใจกับไอ้ใบนี้ไม่หายนะ รู้สึกเห็นหน้าทีไรแบบ อาจจะอ้วกอะ เออแล้วก็มีรุ่นหนึ่งฮาชิรามะ อันนี้ที่ผมบอกว่า art มันซ้ำกันเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัว เอส เอส อาร์ จะมีเอฟเฟกต์ทองๆกับเอฟเฟกต์เขียวๆส่วน R จะไม่มี แต่ว่า art หลักๆมันคือ art เดียวกันนะฮะ เออ แล้วก็มี เอส อาร์ มี R รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ แล้วก็มีรุ่นห้า นี่ เปิดมาอีกหน้าหนึ่งก็มีซึนาเดะแล้วก็มีอาจารย์คาคาชิในโฉมโฮคาเงะนั่นเอง แล้วก็มี ซี พี จิระยะ มีจิระยะอีกนะฮะ โอโรจิมารุ มีคาบุโตะ คุชินะ ริน มีชิซุย ชิซึเนะ ฮานาบิ ซึ่งไอโฉมเนี่ยมันเป็นโฉมที่อยู่ในภาคโบรูโตะนะ ไอโฉมเนี่ยจำได้ มาโผล่ในการ์ดนารูโตะได้ไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีชิคาคุ มีเก็กโกฮายาเตะ มีชื่ออะไรนะ น้องชายมาดาระ อิซึมะ เออ นั่นแหละ แล้วก็มีกูเรน ซึ่งตัวนี้ไม่ได้มาจากโคโนฮะนะ แต่ในเรื่องอ่ะมันไม่เชิงตัวร้ายเท่าไหร่ไง ผมก็เลยไม่รู้จะจัดจัดไว้ไหน ก็เลยจัดไว้นี่แหละ แล้วก็มีมาที่หมู่บ้านซึนะกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นกาอาระ เอส อาร์ เลย แล้วก็มี อาร์ อีกสองใบนะฮะ แล้วก็มีเทมาริที่บอกว่า art มันซ้ำกัน เห็นไหมฮะ ตัว เอส อาร์ จะมีเอฟเฟกต์รอบๆ แล้วก็แบบมีความซูมออกให้เห็นตัวชัดนิดนึง แต่เนี่ยจะมีความซูมเข้านะฮะ แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย แล้วก็มี R อีกหนึ่งใบ มีคันคุโร่นะฮะ นี่ มียาโจแล้วก็ตัวประกอบอย่างปากุระ <laughs> มาทำไมจริงจังไอ้ตัวมึงไม่ได้เด่นอะไรเลยนะเนี่ย อ่า แล้วผมก็เป็นหมู่บ้านคิรินะครับผม มีคุณมิสึคาเงะครับ ป้าเม แล้วก็มีโจจูโร่ มีฮาคุนะครับผม อ่า ซาบุสะไล่ไปเลย แล้วก็มีเจ็ดดาบนะฮะ หมู่บ้านคุโมะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ มีแค่คิราบีไรคาเงะ แล้วก็ดารุอิ ก็เท่าเดิมนะ เออ แล้วก็เว้นหน้าไว้อีกหน้าหนึ่ง อ่า นี่ หน้านี้เปิดมาทันทีต้องเปิดเสียงให้อลังการนิดนึง เป็นหน้าของกลุ่มตัวแรกในแสงอุตสาครับ เปิดไปด้วยบอสใหญ่ซึ่งไม่ใช่แสงอุตสานะ แต่ว่าแม่แกอยู่หนึ่งเหนือทุกสรรพสิ่งนั่นแหละ นะครับผม แล้วก็มีเซสึ มีอินดรา แล้วก็มาที่มาดาระนะครับผม นี่ เพียบเลยหลายๆใบ มีโอบิโตะด้วยนะฮะ มีแค่สี่ใบเอง มีนางาโตะ แล้วก็จะมีเพนนี่ อ่า เปิดมาหน้านี้ก็จะมีเพนอีกนะฮะ มีโคนัน หลายๆใบ มีอิทาจิ นะผมนี่ อิทาจิเราได้ เอส เอส อาร์ มาใบนี้เพิ่มมา โหดูดิ เอส เอส อาร์ สามใบนี่คือวางด้วยกันคือโคตรเท่เลยนะ และคือมันเป็นโฉมหน่วยลับทั้งหมดเลยอะ โฉมหน่วยลับสามใบเลยอะ แล้วก็มีอิทาจิอีกหลายๆใบเลย เปิดมาหน้านี้มีอิทาจิแหลมมาหนึ่งตัว อิทาจิกับอาร์ตโคตรเยอะ เยอะกว่าตัวละครหลักอย่างนารูโตะกับซาสึเกะอีกอะ เออ คิดดูดิ แล้วก็มีคิสเมะนะครับผม นี่ มีเดดาระ มีซาโซรินะครับ เพิ่มมาแค่ใบเดียวคือใบนี้นะครับผม แล้วก็มีฮิดัน เอส เอส อาร์ สองใบเลย มีฮิดัน เอส อาร์ แล้วก็มันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ตัวประกอบประกอบ แล้วมันอยู่ใน rank เอส เอส อาร์ เนี่ย เออ แล้วก็มานี่เลย เอส เอส อาร์ อันนี้เป็นซาสึเกะโฉมแสงอุษา ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าของแก๊งเหยี่ยวนะครับผม มีซาสึเกะโฉมแสงอุษา มีซุยเงสึซีพี แล้วก็มีซุยเงสึ นี่ คาริน นี่ จูโกะ อะไรก็ ซึ่งเอาจริงไหม เอส เอส อาร์ อันเนี้ยกับ เอส อาร์ คาริน ผมว่ามันเหมือนภาพต่อกันมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้ดู มันสวยอะ เอฟเฟกต์มันมาโทนเดียวกันเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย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 แบบเนี้ย เห็นไหม เออ มันเหมือนการ์ดต่อกันมากเลยอะ เออ เอฟเฟกต์มันมาโทนเดียวกันเลยอะ เออ สวยนะ สวยจริงๆ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับ อ่ะ ชึบ แล้วก็มาที่หมู่บ้านโอโตะนะครับผม มาทำไมจริงจังเนี่ย มีคิมิมาโร่นะครับผม มีซาคอน มีเออเจ๊ขุยชื่ออะไรนะ ทารุยะ เออ มีคิมิมา ฮะ ไม่ใช่ดิ คิโดมารุ เออ แล้วก็มีจิโรโบ มีฮันโซซาลาเมนเดอร์ ซึ่งก็หน้านี้มันเป็นหน้าของตัวร้ายที่กิจี้ทั้งนั้นแหละ และหน้าสุดท้ายก็จะเป็นหน้าของเออสลิดล่างครับ มีสองหาง มีสามหาง มีห้าหาง มีหกหาง แล้วก็มีเจ็ดหางนะครับผม คือจริงๆเจ็ดหางเนี่ยสงสารนะ ดูดิ โอ้โห แต่ละคนคือเขาแบบการ์ดมีระดับ มีแบบเอฟเฟกต์เท่ๆ ท่าโพสสวยๆอ่ะ แต่มึง <laughs> คือเอาจริงผมยังช้ำใจกับไอ้นี่ไม่หายเลยนะ คือแบบ คือได้ตัวประกอบใน rank เอส เอส อาร์ แค่นี้ผมก็เคืองแล้วนะ แต่นี่ตัวประกอบใน rank ซี พี เลย โอ้โห my goodness ก็หมดแล้วมั้ง เออเนี่ย หมดเกลี้ยงเบาแบนะครับผม ก็ปิดคลิปดีกว่านะ ก็จบคลิปไปนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เผื่อเขาจะชอบนะ แล้วก็ฝากไปติดตามผมทั้ง Facebook และก็ Instagram นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ